มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับของคุณแม่คนสวยครับคุณอ้อมพิยดาครับเห็นเขามีหลายบทบาททั้งเป็นผู้จัด
ค่ะ
แล้วก็เป็นนางเอกนะครับใครจะรู้นะครับว่าความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือการทำอาหารนั่นเองครับ
ทำไปคุยไป
ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวคุณแม่ลูกหนึ่งอ้อมพิยดาออกมาให้แปลกใจกันไปแล้วนะครับในเรื่องฝีมือการทำอาหารที่เข้าขั้นเชฟมือหนึ่งเลยทีเดียวครับทั้งที่ไม่เคยลงครัวกันมาก่อนล่าสุดนะครับเพื่อลบคำครหาครับเธอก็อาสาโชว์นะครับเสน่ห์ปลายจวักรวมทั้งเมนูเพื่อคุณลูกครับที่เธอเตรียมตีพิมพ์เป็นหนังสือมาโชว์ในรายการ
ตอนนี้มีผลงาน
Love the Long
เก๋มากก็คือมีวิธีการทำขั้นตอนนี้แหละ
มาแล้วว่าจะขอโปรโมทเลยนะคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่เป็นหนังสือเมนูอาหาร
อืม
นาวาเมนู เป็นเมนูของนาวา
นุ้ย แล้วนานาชอบเมนูไหนสุดทุกเมนูที่อยู่ในเล่มนี้
เขาก็กินหมดทุกอันนะ
ก็ใครที่แบบว่ามีคุณลูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปทำให้คุณลูกทานได้เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แอ
จะเปิดตัวแล้ว
จะ
27 วันนี้ 23 ค่ะ
แล้วขายที่ไหนยังไงคะทุกที่เลย
ใช่ก็คือเป็นของเครืออมรินทร์ค่ะ
อ่า
ก็จะมีทุกที่เลย ตอนแรกเริ่ม
งานนี้นะคะฝีมือผู้จัดจะแซ่บเหมือนทำละครไหมต้องไปชิมพร้อมๆกันกับพี่อ๋อมค่ะในรายการ Love to Wrong นะคะวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้เวลา 12:30 น.ค่ะ
แบบเป็นเพื่อนนักเรียนเพื่อนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็น
เป็นหนึ่งรายการน่ารักนะคะดูไปก็ทานอาหารไปด้วยเที่ยงครึ่ง
ใช่แล้วใครที่มีคุณลูกอยู่ที่บ้านนะฮะก็อย่าลืมติดตามแล้วกันอาจจะได้สูตรอาหารไปสำหรับน้องหนูที่บ้านด้วย
ถูกต้องค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมากับ So Insight ค่ะมีเรื่องราวยอดวิวของเพลง Good Boy ของ G Dragon มาฝากกันด้วยค่ะ